เข้าไปเคาะจงเคาะใจให้แหน่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ยืนเฮียงกันหลับสาบอยู่ สีแดงเอิ่มเติมอยู่
คักเกินสีแดงตัวเองแต่เป็นผู้เขาบอก
<laughs>
ให้เป็นผู้หนุ่มเซอร์ตัวก็ไม่เบิ่งคักแต่เธอ
แต่พอกันใส่นุ่งเสื้อใส่หมวกบ่ นั่นแน่บ่เห็นอำเมืองอยู่
สิเอาไปลงสตอรี่ยายจอเราบ่เห็นดอกเราบ่ได้เล่นเฟซ
ก็ยังเห็น
ก็เห็นนะว่า
เห็น
ข่อยเห็นกับตาข่อยแล้วลูกน้องข่อยเป็นอะไรบ่ข่อยบ่เบิ่งโทรศัพท์
อุ้มยุม ปลาร้าปลาร้าเราใส่มันคือตี้ของเราอ้วน
มันก็พอดีกับเราเลยเนาะผู้จอยนี่ติ
ลงให้ผู้อื่นเบิ่งเขาก็ว่าโอ้โซนี่เราใส่ชุดแดง
<laughs> บางส่วนเขาเจ้าก็ได้เอียงเนาะ
มันโคนเพราะบางเดือนหกนี่เด็เดือนหกปีนี่ได้นี่
เวลาพัก
กูบางตกก้านี่นี่ แต่ว่ากูไม่ได้โฮกเสือกูข้อในเด้อค่อยก็ไปเอามาคู่หนึ่ง แล้วโฮกเสือค่อยนั้น โฮกเสือห้าวอยู่ เขาว่าว่าโฮกเสือห้าวน่ะมันสิอ้อดอกค่อยปูเห็นได้อ้อ อ๋อมีอ้อกะยากูจะเอามาปูไว้กินแต่กูว่านี่แล้วเนาะ บัดหมาปูบัดบันเจ้าของมาตีโฮกเสืออ้อดอกเลยนี่ เจ้าเอาหนุ่มค่อยมาบ่ค่อยไปบ่มีอ้อมันบอกกอโถ เพลนี่ อุ้ยเนี่ย ขึ้นมาพลัง เอาอยู่อันนี้ก็ได้
เอามือผูกนะ
บ่เลี้ยวเอาดอกมานั่น
<laughs> เอามือเห็ดของดีบ่
ค่อยหักทิ่มได้นี่ตอนมันส่งมือส่งอันภูเข้าช่องนี่เองแต่จบ
ดอกหัวเส้นไข่
เขาโดดกระทงเขาเสือดอกกับ ไม่ ค่อยหักทิ่ม
ผูกลวดบ่นี่
หมูไปสิปูเขามีคำได้ปู
เอาลวดมายังสลายแท้นี่
ปูมันได้อยู่ หาเนี่ยที่นั่นไม่ได้ เขาเดินเบ้าอยู่โฮกเสืออดดอกหาหยะถือพื้นนี่มึงไปเอ็ดมาเลยเราจะไปเอ็ดมาเลยกับน้อก้นแล้วกับเชฟแล้วก็
ยายจอนจะมีของบ่
แล้วมีคาถาไล่ลง
กองหยัง คาถาแบบได้บาทนี่เอา
ไม่เนาะ
เจ้าเองแหละ
อันมองไปเอามากับบ่มีดอกออกบัดจะมาปลูกพันมีดอกออก
บ่ บ้านนี้คำเขาเอาหงค่อยไปก็มีอ้ออี
เออ
อีป้าไม้น่ะเฮ็ดให้หกเสืออ้อดอกแล้วมาเอาก็มันออก
มาเอาไปปลูกบ่
ไปปู้ก็มีอ้อ
เออ แล้วสิว่าพันธุ์มันออกดอกบ่จักเนาะ
เออ ไปทำได้ปูเฮาอยู่บ้านน้ำมูกไป
ไปก็ว่า
บ้าเขาเว่ามึงแน่น่ะมันปูห้องเสือออดอกอีแล้วนี่
ไปหามึงโลดเขาว่าคันสิมีหัวเส้นไข่ออกดอกเขาว่า
ค่อยได้ยินเขาเว่าขามนี่อยู่
บ่มีหายากเขาว่า
หาค่อยมาปลูกมันเป็นเพราะจังออกดอก
มันจะให้เจ้า
เขาว่าว่าอันได้เพลอหาย
ได้ของเฮ้ย
ทองเพลอเอ็ดพิษกูกับป้อยเท่านั้น ทองกูน่ะ
ของกันดีๆกันดอนเนาะ
<laughs> ของดี
มึงปลูกแบบเหรอ
ของดีเหรอ
มึงปลูกแบบเหรอ อ้าวเอาน้องคนละกะป้อนลูกกะตีนเย็บเขาก็บอกแล้วเย็บเพราะมันแน่เนี่ยมันตาย มันเป็นว่าเย็บเพราะมันโอ้เรา เป็นน้องทุกคนมันบอกได้
จะเอานอนตัวไหนข่อยสิต่อยเมื่อ
เอาว่าเอาตัวไหน
นอนน่ะดำไม่อยู่แต่อีปูเอ็ดเขาแค่
น้ำข่อยนี่บ่จัก
เนาะ
น้ำข่อยนี่บ่จัก
รอนเมื่อดามันได้บ่จักละ
นาด้าไม่ยุ่งนี่นะนี่
บ้านเขาเห็นอยู่ว่าหันเขาเสือบ้าง
เกี่ยวกันดอกรอนเมื่อกรอนโลดมันบ่เกี่ยวกัน
นี่เด้
เออ
เออเอาเมื่อเฮ้ยแค่นั้นนะ
มันบ่เกี่ยว
บอกเกลบอก
บ่เกี่ยว
มันเป็นเพราะจังอ้อเอ้า
อาจจะมันเป็นหยังแล้วมันอยาก
เป็นคนปลูก
ฉันว่าแล้วแหละก็บุญเจ้า
เราว่าคน
งานของฉันในแต่ละวันมาไว้ในคำปุ่น เต้เขียวลงสตอรี่จะน้อยนี่
รู้สึกว่า
ใส่ฟิลเตอร์ให้เฮาแน่เด้อ
ฮะเอากล้องสดแล้วกล้องเตงน่ะ
รู้สึกว่ามือฉันขาดแล้วนะ
มือขาดบ่เฮ้ย
มือฉันขาดแล้วนะ
ของเตงยังอยู่ได้ ส่วนที่สอง ส่วนที่สามมีสามส่วนพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ สามสวน ถุงมือ แล้วล่ะบ่ เอาไว้ในโยงงานเมาเนี่ย งานเมาเนี่ยคำปุน <laughs> ลูกน้องชวนกันขึ้นเองล่ะบาน <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20บาท22คู่ผู้ใด 22 คู่สวนนี่นะ 22 คู่ 22 คู่กับ 84 ขาง 44 ขาง 44 ขาง 22 คู่
คนละจะขางคนละคู่
คนละคู่น่ะบ่ได้อัน คนละสามน่ะยังบ่ได้อยากแล้ว 10 22 คู่กับ 42 ขาง แม่นแล้ววะ 22 คู่กับ 42 ขาง
22บ่
เออ
อืม
42 ขาง
42 ก็คน
ตะกี้น่ะมีแต่ใส่ถุงมือตัวเอง เองสิไปเบิ่งมากองน้ำกันเมื่อก่อนรถเฮ้ย
เป็นมาใส่กุ๊กมันน่ะ อยู่แน่มาก็ยังบ่เห็นใช่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าตาหากิน
กูไปเบิ่งใบมันเบิ่งหมากมันนั่นก่อนที่อยากแบบใด
ฟัง
ใบแบบใด
ฟัง ย่างไปแล้วแหละน่ะในขางน้องหั่นน่ะเลยต้นหมากหูดเลยต้นหมากนาวไปหั่นน่ะ กองน้ำ ปลา กำลังออกแต่สวนสิไปกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อสิผิดพลาดเนาะ อาจสิบ่ได้เว้าได้ว่าคืออยู่บ้านเฮาเพราะว่า มันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วชุมข่อยงมหอยเชอรี่นั่นแหละ ดอกมะม่วงกระดกอลิอีลอปีนี้กำปั้มอยู่ ฟัง ฟัง กินฮอดไก่ทองเด้พี่น้องเอ้ย กินฮอดบักหำเด้ เด้กลมมะกอกนางกำลังใหญ่ จังน้อยก็ได้กินสม กินฮอดลูกไส้ละ สภาพ สบายดีเด้อพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจหน่อยเด้อเนาะ ฝากเบิ่งฝากชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เห็นก็เป็นหายมาตากแดด เล็บสีอีก เฮ็ดงานสวนพี่น้อง มีอยู่3สวน 3สายพันธุ์ อันนี้เฮือนหัวหน้าแต่ว่าบ่ได้อยู่หลังนี้พี่น้อง ขับมาแล้วเขาเมื่อนอนอยู่ในบ้านพูนทางเขาเมื่อ ทางเขาเมื่อเนาะ ขับมาแล้วพากันเขาเมื่อนอนอยู่พุ่น มากัน8คนพี่น้องดีแท็ก ฮิลันกับแม่แล้วก็คนในบ้านนั่นแหละเนาะ แล้วก็น้องสาวคูโน่ มากัน8คน อันนี้ก็มองทุ่มทานเพิ่นมองทุ่มทานหัวหน้าเด็กสวนเฮากะ3สวน สิเมื่อหาเห็ดกินน้ำหมูก่อน นี่เที่ยงหน้าหมองกินข้าว เที่ยงนาที่กินข้าว <coughs> อันนี้ก็สวนผักเก็บกินคู่มือ แล้วมึงเห็ดหยังน่ะ โยมมึงเห็ดหยัง มึงเห็ดหยัง มึงเห็ดหยัง ตับหุ่งบ่ <laughs>